เอ้ยชาวบ้านไปเติมน้ำมันเนอะ เราจะท่งไว้แล้วว่าจะไปติดทุ่งมือใดบุญ มาเมื่อใด
คนน้อยก็ออกมอไซค์ไม่ให้หลานตัวเด้อ หลานไปโรงเรียนนี่ว่า
ผู้ใดผ่อนนั่นนี่
นะ
ไอผ่อน
ก็สิแม่นแม่เขาหมดตัว
แม่นว่าหอดมือมาจากหนามาถึงหลังเนี่ยเจ้าไว้ก่อนนะ
นั่นล่ะขออนุญาตมันแนวนั่นแหละเนี่ย
<laughs> ปล่อยบ่ใครไว้ใจ ผู้นี้ปานใดเด้
ขออนุญาตฮอดมือมาให้ออกก่อนแน่
จากหนามาถึงหลังแหละ
ว่าสิส่งไปให้ดอกแม่นว่าล่ะ
เออ เพราะว่า คนเฮามันจินตนาการที่ว่าเดี๋ยวนี้ทุกเดือนทุกเดือน แต่ละเดือนมันได้รายได้บ่เสมอแม่นบ่ล่ะ
แม่น
มัน หลายแน่น้อยแน่หลายแน่น้อยแน่คนมือใจออกเด้บัดนี้ เพราะว่าจักปีแล้วทีนี้เกือบ4 ปี5 ปีแล้ว
ผัว อยู่บ่ยากกับผัวเมียผิดกันเลยล่ะ
เว้ย กินบ่ครบปากครบคอก็เป็นไปทั่วเด้คนเฮาบัดนี้ คันรายได้มันสม่ำเสมอก็บ่มีปัญหาแล้ว
กูบ่เอาเมียมึงดอกติ
เออบ่แม่นปล่อยแม่นถิ่มมันหลายรายเด้ปล่อยถิ่ม
แม่น
เพราะว่ามันโดนเด้มันโดนมันบ่ล่ะ เพราะ เงินเดือนมาจัก 12,000 เอาค่ารถไปแล้ว 2,000 เอาเหลือ10,000 เดียวสองคนบัดนี้
บ้านเซา บ้านเซาเขาซื้ออีก
บัดนี้ค่าเช่าอีก ยังกี่ไรก็ 3,000 เนาะค่าเช่าค่าเหลือนึงเหลือเงินเท่าใดบัดนี้เอา
เออ
เหลือเงินบ่ฮอด 5,000 ซ้ำตัวเนี่ย
บางที่อยู่บ่ยาผัวเมียผิดกันนี่หยุดงานอยู่
เป็นทุแนว
เงินเดือนรับบ่เต็มมานี่
รับบ่เต็มแล้ว
เอาเบิ่ง
มันเป็นไปหลายทางแล้วชีวิตคนเรา
เราเห็นมาแล้วเราก็บ่อยากมันเห็น
ถามว่าผ่อนก็ผ่อนได้แต่ว่าระยะยาวเจ้าลองคิดดู
เออ
เงินเดือนเจ้ากันเงินเดือนเจ้าท่วมมันได้คันเงินเดือนบ่ท่วมบ่ได้
บ่ได้เลย
ท่วมรายจ่ายเจ้าของนะ คันมันสูสีสูสีรุดลิดลิดนั่นอย่าไปเอา แนะนำว่าอย่าไปเอาเด็ดขาด จังไดเจ้าก็ต้องถิ่มอยู่แล้วคันวุดวิดวุดวิด บ่แม่นดอกเคยสมัยที่เคยไปเฮ็ดงานโรงงานแม่นบ่ หมอนึงมันเด็กน้อยมันมาเฮ็ดใหม่เงินเดือนมัน 12,000 นี่ล่ะ เมียมันก็ตอนแรกเมียมันเฮ็ดงานนำกันอยู่ ตอนหลังเมียมันไปเฮ็ดงานอยู่หม้องนึงเงินเดือนบ่ ได้แน่บ่ได้แน่แล้วบัดนี้เงินเดือนออกบ่ตรงเวลานะ
นั่นล่ะ เป็นจั่งซั้นล่ะ
พอบ่ตรงเวลาปุ๊บมันค่าใช้จ่ายมันเพิ่มเลยเด้
มันยากนำค่าใช้จ่าย
เออสุดท้ายเขามันก็ปล่อยถิ้มไปเลย เขาเรียกว่าตัดเอาตัวรอดไปก่อนนะ บ่ไปเอานำมันติ
โอ้ยจะได้เอามาซื้อแกลลอนน่ะ มันบ่มีแกลลอนเราก็เสียเที่ยว เสียเที่ยวแล่นมาซื่อๆ
อืม ให้เบียร์มาซื้อไปก็ได้
ทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสร้างกุฏิสงฆ์ บ้านใด
เดือนชายดาวอยู่บ้าน14เมษา บุญรัตน์พุ่น ทุ่มรัฐ
เออประชุมรัฐ
โอ้โฆษณาไกลนะวะ
โอ้ยก็เสียชวนไปไกลๆน่ะ ว่าซั่นพระท็อปเลาสิรู้จักนี่ติเนาะ หาติดป้ายไว้ทุกอำเภออำเภอลองมึง เออเริ่มพัฒนาออกจั่งซี้ก็ยังเป็นตา สว่างสว่างแหน่
น้ำได้อือคือน้ำท่วมนี่ติ
เออ สูปานกูเป็นฐานพระภูมิ
เขาขยายมันฟรีบ่วะ
เออเขาเอา
เขาซื้อหม้องนี้เลยติ
แม่นโพดตั่ว
โอ้ วัดมันแคบเด้แม่นบ่
เออดินน้ำมันสิบ่ได้ไหลลง นาคักโพด
เออ โอ้เขาเจ้าคักแท้ว่าวัด เออมี แม่ยกใหญ่มั้ง ซื้อที่ดินถวายวัดครับ โอ้บักพริกทางล่างอยู่ว่ะ คักแท้ว่ะ
มักแต่เจ้านี่ซื้อที่ได้ปุ๊บมาเฮ็ดเพิงอยู่เลย เรือนค่อยว่าทีหลังว่ะ
แม่นล่ะ
นี่มันจะเป็นคนอยากได้เป็นเรือนเป็นซาน
คิดบ่คือกันเด้อ
เออ